มีหญิงสาวสองคน เธอเป็นฝาแฝดกัน เธอสองคนมีชื่อว่า ลูกปัด และ กำไล หน้าตาของพวกเธอเหมือนกันจนบางทีก็แยกไม่ออก แต่พวกเธอจะมีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกัน นั่นก็คือ ลูกปัดจะมีไฝที่แก้ม ส่วนกำไลจะไม่มีไฝ ขณะนี้พวกเธอทั้งสองก็ได้นั่งฟังคุณครูประกาศถึงกิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือที่จะมาถึงในเร็วๆนี้
สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ครูก็จะมาประกาศถึงกิจกรรม การเข้าค่ายลูกเสือที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วัน ครูอยากให้พวกเธอทุกคนจัดเตรียมกระเป๋าสัมภาระของตัวเองให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของใช้ต่างๆ และยาประจำตัว ขอให้นักเรียนทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมก่อนวันเข้าค่ายด้วยล่ะ
เมื่อลูกปัดและกำไลได้ยินอย่างนั้น พวกเธอสองคนก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะจะได้ไปค้างคืนและทำกิจกรรมกับเพื่อนๆของเธอ เย็นวันนั้น ลูกปัดและกำไลก็ได้รีบกลับบ้านและมุ่งตรงไปจัดกระเป๋าสัมภาระของพวกเธออย่างตื่นเต้น
ว่าแต่ฉันจะเอาชุดอะไรไปดีนะ ชุดนี้ดีกว่า น่ารักมากเลย แล้วเธอล่ะลูกปัด
งั้นชุดนอนฉันก็จะเอาไปคู่กับเธอดีกว่า ชุดนี้น่ารักปุ๊กปิ๊ก
อ้าว ก่อนจะขึ้นรถครูขอเช็คชื่อก่อนแล้วกันว่ามาครบไหม คนที่หนึ่งเด็กหญิงลูกปัด
มาค่ะ
คนที่สองเด็กหญิงกำไล มาค่ะ คนที่สามเด็กหญิงคณะ
มาค่ะคุณครู
ส่วนคนสุดท้าย เด็กหญิงวาวา มาค่ะคุณครู โอเค มากันครบแล้วงั้นขึ้นรถได้เลยจ้า
ณ ค่ายลูกเสือ เมื่อมาถึงครูแป้งได้พาเด็กๆทุกคนมารวมกันที่ลานกลางเต็นท์
วันนี้เราจะมานอนกันที่นี่นะจ๊ะนักเรียน ส่วนนี่เป็นเต็นท์ ให้ทุกคนกางเต็นท์ของตัวเองและเก็บกระเป๋าสัมภาระไว้ที่เต็นท์ได้เลยนะจ๊ะ ถ้าเสร็จแล้วก็เดินไปหาครูที่ฐานกิจกรรมตรงนู้นนะ
หูย พวกเธอดูเต็นท์นี่ดิ ฉันไม่เคยกางเต็นท์มาก่อนเลยนะเนี่ย แต่ว่าฉันจะจองสีชมพูก่อนเลยแล้วกัน
งั้นฉันขอจองสีเขียว
งั้นฉันขอสีส้มแล้วกัน เพราะฉันชอบสีส้มน่ะ
ของฉันก็เหลืออันสุดท้ายสินะ
งั้นฉันว่าเรารีบกางเต็นท์กันดีกว่านะ เราจะได้ไปเข้าฐานกันด้วย
เอาละจ้ะ ก่อนอื่นเนี่ยครูก็จะพาเข้าฐานกันนะ ซึ่งฐานนี้จะเป็นฐานนั่งกระเช้า ให้นักเรียนขึ้นไปทีละ2คนนะจ๊ะ ใครจะขึ้นคนแรกดี
หนูค่ะ หนูจะขึ้นกับกำไลก่อนค่ะคุณครู
ได้เลยจ้า งั้นเอาหมวกไปใส่ safety นะ
กำไลกับลูกปัดตลกชะมัดเลยอะกำไลไม่มีผม ลูกปัดก็ไม่มีผม
ลูกปัดกับกำไลตลกมากเลยอะไม่มีผมเลยอะ
นี่พวกเธอมาขำพวกฉัน เดี๋ยวต่อไปพวกเธอก็ได้ใส่หมวกเหมือนพวกฉันนั่นแหละ
ใช่ใช่เดี๋ยวพวกเธอก็ไม่มีผมแบบพวกฉัน เอาล่ะนักเรียน อย่ามัวแต่ขำเพื่อนเลย รีบขึ้นไปได้แล้ว
โอ้
โอ้ my god เสียวมาก
ว้าย
โอ้ฉันกลัวความสูงจัง
โอ้ยฮ่าฮ่าต่อไปตามพวกเธอสองคนพวกเธอก็ตลกเหมือนกันเห็นไหมล่ะพวกเธอก็ไม่มีผม
<laughs> พวกเธอสองคนก็ตลกเหมือนพวกฉันแหละ <laughs>
เออฉันเข้าใจความรู้สึกพวกเธอแล้วแหละว่าคนไม่มีผมมันเป็นยังไงน่ะไปกันเถอะวาวาฉันอยากมีผมแล้วว่าโอ้
โอ้ my god
my god โอ้ยโอ้ my
Oh my god
โอ้ยจบแล้วจบแล้ว
เอานักเรียนตอนนี้ก็มืดแล้วนะจ๊ะ นี่อาหารอยู่ข้างหน้าใครจะกินอะไรก็หยิบไปได้เลย ถ้าใครอยากกินร้อนๆนะจ๊ะก็ไปเปิดเตาอุ่นได้เลยนะ
หุยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะเธอว่าไหม
ใช่แล้วใช่แล้วมีหิ่งห้อยบินไปมาด้วยแหละ
งั้นฉันเริ่มหิวแล้วว่าฉันเอาทาโก้นี้ดีกว่าแล้วก็เอามาอุ่นกินด้วยจะได้ร้อนๆแล้วพวกเธอสองคนล่ะจะกินอะไรกันเออฉันก็ว่าจะกินทาโก้เหมือนกันน่ะงั้นฉันขออุ่นด้วยเลยแล้วกัน
ส่วนฉันกินแซนด์วิชอันนี้ดีกว่า
เอากำไลเธอไม่กินอะไรหรอนี่มันมืดแล้วนะ
กินกินกิน ฉันขอเลือกก่อนนะ ฉันเอาไก่ผสมขนมปังละกัน นี่น่ากินมากเลย ฉันขออุ่นด้วยละกันนะ
ครูแป้งและเด็กๆก็ได้นั่งทำกิจกรรมรอบกองไฟกัน ระหว่างที่ทำกิจกรรมอยู่นั้น อยู่ดีๆ ครูแป้งก็ได้พูดขึ้นมาว่า
นี่เด็กๆ ครูมีเรื่องหลอนๆ จะเล่าเกี่ยวกับค่ายลูกเสือแห่งนี้ มีใครอยากฟังบ้างไหม หนูค่ะ
หนูค่ะหนูค่ะ
หนู โอเค งั้นครูเล่าเลยละกัน ก็คือว่า แต่ก่อนค่ายลูกเสือที่นี่มีเด็กโรงเรียนอื่นจมน้ำเสียชีวิต ตรงบ่อน้ำที่เรานั่งอยู่ อะไรนะคะคุณครูแป้ง บ่อน้ำตรงนี้เหรอคะ ใช่แล้วจ้า แต่ยังไม่หมดนะ แล้วตามฐานต่างๆ ก็มีเด็กเคยตกจากที่สูงลงมาเสียชีวิตอีกหลายคนเลย ฮะ ตกลงมาเสียชีวิต
เออ แสดงว่าค่ายลูกเสือแห่งนี้มันก็ต้องมีผีสิคะครูแป้ง
ครูก็ไม่รู้หรอกนะ ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง เห็นเขาเล่าต่อๆกันมาน่ะ
ระหว่างที่ครูแป้งและนักเรียนกำลังเล่าเรื่องหลอนอยู่นั้น อยู่ๆ ก็มีชายแก่ปริศนามาจากไหนก็ไม่รู้ ชายคนนั้นแกพูดว่า
โอ้วนี่พวกเองมาทำอะไรกันที่นี่ตอนฟ้ามืด รู้ไหมว่ามันอันตราย อ๋อ พวกเรามาเข้าค่ายลูกเสือกันค่ะ แล้วก็มาค้างคืนที่นี่
ว่าแต่คุณลุงเป็นใครกันเหรอคะ หรือว่าเป็นชาวบ้านที่อยู่ที่นี่
ลุงเป็นชาวบ้านที่นี่ แต่ลุงขอเตือนไว้นะว่า ถ้าเกิดกลับได้ก็รีบกลับซะ ที่นี่มันน่ากลัว เออ คงต้องค้างคืนที่นี่แหละค่ะลุง เพราะว่ารถที่มาส่งเขาก็กลับไปแล้วด้วย ต้องรอพรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ อ้าว ถ้าอย่างนั้นลุงจะให้อันนี้ไว้แล้วกัน มันเป็นทั้งแผนที่ในป่า แล้วก็ใบกฎที่เราต้องทำในป่าแห่งนี้ พวกเองต้องอ่านและทำตามให้ครบทุกข้อ และถ้าพวกเธอทำตามกฎใบนี้อะนะ พวกเองก็จะมีชีวิตรอดไปถึงพรุ่งนี้ได้ งั้นลุงขอตัวก่อนแล้วกัน
เออ ครูแป้งคะ ครูว่ามันดูแปลกๆไปไหมคะ ไหนจะเรื่องที่คุณครูเล่า แล้วก็ยังมีลุงที่ไหนก็ไม่รู้เดินมาบอกว่าที่นี่น่ากลัวด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณครู หนูว่ามันดูแปลกๆแล้วก็น่ากลัวมากเลยนะคะ
คงไม่มีอะไรหรอกจ้างั้นครูลองอ่านใบกระดาษที่คุณลุงให้แล้วกัน
กฎข้อห้ามในการเข้าค่ายลูกเสือกลางป่า สวัสดีค่ะ ถ้าคุณได้อ่านข้อความในกระดาษใบนี้ แสดงว่าคุณได้มาพักค้างคืนที่ป่าแห่งนี้ ทางเราจะขอให้คุณตั้งใจอ่าน และทำตามกฎที่กระดาษใบนี้สั่งให้ครบทุกข้อ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง กฎข้อที่ 1 กฎใบนี้จะเริ่มเวลา 22:00 น.และจะจบลงในเวลา 6:00 น.กฎข้อที่ 2 ก่อนเวลา 22:00 น.คุณจำเป็นต้องทำธุระส่วนตัวและเข้าเต็นท์ให้ทันภายในเวลาที่กำหนด ถ้าคุณมาที่เต็นท์ไม่ทัน บางสิ่งบางอย่างอาจจะรอคุณอยู่ภายในเต็นท์ก็เป็นได้ กฎข้อที่ 3 เวลา 23:00 น.ให้คุณเข้านอนได้ตามปกติ แต่ก่อนจะนอนคุณจำเป็นต้องกล่าวตามนี้ ข้าพเจ้า ได้มาเข้าค่ายลูกเสือและพักค้างแรมที่นี่ ขอให้เจ้าที่ เจ้าป่า เจ้าเขา คอยปกปักดูแลคุ้มครองตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ จากนั้นคุณถึงจะเข้านอนได้ กฎข้อที่ 4 เวลาเที่ยงคืน ระหว่างที่คุณกำลังหลับอยู่ ไม่ว่าจะมีเสียงพูด เสียงเดิน หรือเสียงอะไรก็แล้วแต่ ห้ามคุณเดินตามเสียงนั้น หรือออกจากเต็นท์ของคุณเป็นเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเราจะไม่รับประกันความปลอดภัยของคุณ แต่ถ้ามีคนของคุณหายไป ห้ามออกไปตามหาเด็ดขาด จนกว่าจะเช้า กฎข้อที่ 5 เวลาตีหนึ่ง จะมีสมุดปริศนาปรากฏขึ้น ให้คุณตื่นและลุกไปหยิบสมุดนั้นมาอ่าน ข้อความในสมุดนั้นจะเป็นตัวที่ช่วยคุณในตอนเกิดอันตราย กฎข้อที่ 6 เวลาตีสอง คุณต้องทำอาหาร เมนูอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง แล้วนำไปวางไว้แถวบ่อน้ำที่มีคนเสียชีวิต เมื่อคุณวางเสร็จแล้ว ให้คุณรีบไปอยู่ในละแวกเต็นท์ของคุณ และห้ามส่งเสียงดัง กฎข้อที่ 7 เวลาตีสาม จากความเชื่อที่คนไทยนับถือนั่นก็คือ เวลาตีสามเป็นเวลาของผีออก ซึ่งมันก็เป็นจริงตามความเชื่อ ให้คุณรีบหลับตาลงให้ไวที่สุด ไม่ว่าจะมีเสียง กลิ่น หรือการกระทำอะไรเกิดขึ้น คุณห้ามลืมตาเด็ดขาด เมื่อคุณแน่ใจแล้วว่าเสียงเงียบสนิท คุณสามารถลืมตาได้ กฎข้อที่ 8 เวลาตีสี่ คุณต้องตามหาป่าเวทมนต์ คุณต้องตามหาป่าเวทมนต์ ในป่าแห่งนั้นจะมีมนุษย์อยู่หนึ่งคน แต่เธอจะมีศีรษะเป็นหัวหอม คุณไม่ต้องแปลกใจไป ให้คุณเข้าไปคุยกับเธอ แล้วเธอจะบอกความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ กฎข้อที่ 9 เวลาตีห้า ให้คุณเก็บสัมภาระของตัวเองให้เรียบร้อย และย้ายจากเต็นท์ไปที่บ้านพักที่อยู่ละแวกใกล้ๆ เมื่อคุณเข้าบ้านพักแล้ว ให้ล็อกประตูให้แน่นหนา ไม่ว่าใครจะมาเคาะประตูหรือเรียกคุณ ห้ามออกไปเด็ดขาด และสุดท้ายนี้ ทางเราก็ขออวยพรให้คุณโชคดี และมีชีวิตรอดไปในวันพรุ่งนี้ได้ ครูแป้งคะ หนูว่ามันเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกทีแล้วนะคะ แล้วมันเป็นกระดาษใบกดด้วยอะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูว่าเราเก็บของกลับบ้านกันดีกว่าไหมคะครู
ครูก็ว่ามันแปลกๆอยู่จ้ะ แต่ครูว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะจ๊ะ ครูแป้งคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ4 ทุ่มแล้ว หนูว่าเรารีบแยกย้ายกันไปเข้าเต็นท์กันดีกว่าไหมคะ
นั่นน่ะสิคะครู หนูว่าเรารีบแยกย้ายกันเข้าเต็นท์ดีกว่านะคะ
ครูว่าก็ดีนะจ๊ะ เรารีบเก็บของแล้วเข้าเต็นท์กันดีกว่าจ้ะ
นี่ทุกคนอย่าลืมนะว่าในใบกระดาษที่เขาบอกว่าก่อนเราจะเข้านอนเนี่ยเราจะต้องกล่าวตามใบกระดาษนั้นก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่งั้นเรามากล่าวพร้อมกันเถอะ ข้าพเจ้าได้มาเข้าค่ายลูกเสือ และมาพักค้างแรมที่นี่ ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา คอยปกปักดูแล และคุ้มครองตัวของข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ
เออฉันว่าเราก็ท่องจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเข้านอนกันเถอะตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วฉันเริ่มง่วงแล้วนะทุกคน
ใช่ใช่ฉันว่าเรารีบเข้านอนกันเถอะ
ปะปะปะแยกย้ายกันเข้านอนฉันเข้าเต็นท์ก่อนเลยแล้วกันง่วงมาก
โอ้ยของหนักชะมัดเลย ต้องการคนช่วยถือจังเฮ้ยฉันก็ยิ่งแก่อยู่ ใครก็ได้มาช่วยฉันถือหน่อย
เอ๋ ฉันเหมือนได้ยินเสียงใครพูดสักอย่างเลยเมื่อกี้นี้ เอ้ยนั่นใครกันนะ เฮ้ยนั่นมันคุณยายนี่นา ของเต็มไม้เต็มมือเลยฉันไปดูก่อนดีกว่า เออคุณยายคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะเมื่อกี้นี้
เออพอดียายน่ะเข้าป่าไปหาผักผลไม้มาขายพรุ่งนี้แต่ว่ายายคงหาเยอะไปหน่อยละอีหนูยายคงจะถือไม่ไหวหนูพอจะช่วยยายถือไปที่บ้านยายได้ไหม
เออ ว่าแต่บ้านคุณยายอยู่ตรงไหนเหรอคะ
โอ้บ้านยายอยู่แถวแถวนี้นี่เองเดินไปสักแป๊บหนึ่งก็ถึงแล้วจ้ะหนู
เออคงไม่นานหรอกมั้ง งั้นก็ได้ค่ะคุณยายเดี๋ยวหนูช่วยถือไปนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะหนูหนูเป็นเด็กที่มีน้ำใจมากเลยจ้ะ
เอ๊ะ ฉันเหมือนได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกนะเนี่ย ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาตี 1แล้วนะ เออ ฉันว่าปลุกเพื่อนดีกว่า นี่นี่นี่กำไลตื่นได้แล้วนี่เป็นเวลาตี 1แล้ว นี่นี่วาวาตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
เออก็เกิดอะไรขึ้นเหรอลูกปัด
ก็ในกฎเขาบอกว่าเวลาตี 1อ่ะให้เราตื่นมาหยิบสมุดปริศนาแล้วในสมุดนั้นน่ะเขาจะช่วยเราได้เวลาเราเกิดอันตรายอ่ะ
เออแล้วคณะหายไปไหนล่ะไม่เห็นจะอยู่ในเต็นท์เลย
เฮ้ย จริงด้วยคณะหายไปจากเต็นท์นะพวกเธอ ทำยังไงกันดีอ่ะ
หรือว่าเราต้องไปบอกคุณครูก่อน
แต่ว่าในกฎเขาบอกว่าห้ามเราออกไปจากละแวกเต็นท์ของเราไม่ใช่หรอทุกคน
อ้าวนี่เด็กๆเป็นอะไรกันเสียงดังเอะอะโวยวายกันไปหมด
ก็ตอนนี้เป็นเวลาตี 1แล้วค่ะคุณครู พวกหนูก็เลยตื่นมาจะหาสมุดปริศนานะคะ แต่ว่า พอมาดูคะน้าหายไปจากเต็นท์ค่ะคุณครู
ฮะ แล้วคะน้าหายไปไหนล่ะ แล้วเราจะทำยังไงกันดี
จะออกตามหาก็คงไม่ได้นะคะครู เพราะในกฎเขาบอกว่าถ้าเกิดคนของเราหายเนี่ยห้ามออกตามหาเด็ดขาดจนกว่าจะเช้า หนูว่าตอนนี้เราก็คงต้องปล่อยคะน้าไปก่อนนะคะคุณครู
น่าสิคะ หนูก็เป็นห่วงเพื่อนแต่เราต้องทำตามกฎนะคะ งั้นก็ได้จ้ะ เออ เหมือนครูจะเห็นสมุดปริศนาอยู่ตรงนั้นนะ วาวาไปหยิบมาดูสิ เออ ได้ค่ะ เออ ในสมุดอะค่ะ เขาบอกว่าให้พูดเมลินดา3 ครั้ง แล้วก็จะมีผู้หญิงปริศนามาช่วยคุณนะคะ
เอ๊ะ พูดชื่อเมลินดางั้นเหรอ ชื่อก็ดูแปลกๆน่ากลัวอยู่นะเนี่ย จะว่าไปกฎข้อต่อไปเขาให้เราทำอะไรกันเหรอทุกคน
เออ เขาบอกว่ากฎข้อที่6เวลาตี 2คุณต้องทำอาหารเมนูอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง แล้วก็นำไปวางที่แถวบ่อน้ำที่มีคนเสียชีวิต แล้วก็พอเราวางเสร็จอะให้เรารีบไปอยู่ในละแวกเต็นท์ของคุณ แล้วก็ห้ามส่งเสียงดัง งั้นครูว่าเรารีบไปทำอาหารกันดีกว่านะ ครูว่าเอาวันนี้แล้วกันดูง่ายดี
ครูแป้งคะหนูว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะคะ ที่ในกฎเขาบอกว่ามีคนเสียชีวิตตรงบ่อน้ำอะค่ะ
ครูก็ว่าใช่นะจ๊ะ งั้นครูวางตรงนี้เลยละกัน
ระหว่างนี้พวกเราก็ต้องอยู่กันเงียบๆนะคะทุกคน ห้ามส่งเสียงดังเด็ดขาด
นี่คงเป็นอาหารของฉันสินะ โอ้ยหิวมาตั้งนาน กินเลยแล้วกัน ฉันไปหาอะไรกินต่อดีกว่า
เฮ้ย นี่ทุกคนเห็นเหมือนที่ลูกปัดเห็นไหมอะ เห็นแบบผู้หญิงคนหนึ่งกำลังไปกินอาหารของเราเมื่อกี้
เฮ้ย ฉันก็เห็นเหมือนกันแหละ น่ากลัวมากเลยอะ แต่นี่เด็กๆ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาตี 3แล้วนะ ในกฎเขาบอกว่าให้เราหลับตาลง และถ้ามีเสียงหรือกลิ่น ให้เราอย่าลืมตาเด็ดขาด แต่ถ้าเสียงเงียบแล้วเราจะลืมตาได้
นั่นมันคนนี่นา ฉันอยากกินจังเลย
เฮ้ย ทุกคน เมื่อกี้ได้ยินเสียงด้วยอ่ะ เขารีบหลับตาแล้ว
ว่าแกลืมตามาดูฉันสิ ฮ่าฮ่าฮ่า กินพวกแกมันน่ากินชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ย น่ากลัวมากเลยทุกคน
ว่าแกจะไม่ลืมตากันจริงๆหรอ ฉันอยู่ตรงนี้ ลืมตามาสิ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกไม่ลืมตางั้นเดี๋ยวฉันมาใหม่แล้วกันฉันไปหาเหยื่อรายใหม่ก่อน
เอาล่ะเด็กๆ ครูนะ รู้สึกไม่ได้ยินเสียงมันแล้วล่ะ ครูว่ามันน่าจะไปแล้ว ลืมตากันเถอะ
เมื่อกี้เสียงมันน่ากลัวมากเลยค่ะทุกคน เหมือนเสียงไอ้เด็กผู้หญิงคนนั้นเลยที่มากินของเราว่า
ใช่ใช่ฉันก็กลัวเหมือนกัน แล้วเมื่อกี้อ่ะผีมันใกล้ฉันมากเลย ฉันเกือบลืมตาแล้ว
ใช่ ฉันก็เหมือนกันเกือบลืมตาไปแล้วอะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าลืมตามาจะเจอกับอะไร
เอาล่ะเด็กๆ อย่าเพิ่งกลัวไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 4แล้ว พวกเราจะต้องไปตามหาป่าเวทมนต์นะเด็กๆ
เออ ว่าแต่แล้วป่าเวทมนต์เราจะต้องไปทางไหนคะเนี่ย ป่าที่นี่ก็ใหญ่มากๆเลย
นั่นนะสิคะครู นี่จ้ะใบกระดาษที่คุณลุงให้ มันจะพาเราไปป่าเวทมนต์ได้
หุยถ้าอย่างนั้นเรารีบไปกันเถอะค่ะคุณครู จะได้รู้ความจริงบางอย่างเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ด้วย
นี่เด็กๆ ครูว่าน่าจะเป็นที่นี่นะ ที่มันจะเป็นป่าเวทมนต์น่ะ หู สวยมากเลยค่ะคุณครู
นี่ทุกคนอย่าเพิ่งรีบมาตื่นเต้นกับป่าเวทมนต์ตอนนี้สิ เราจะต้องรีบไปหาคุณหัวหอมนะ
อ้าว นี่ไง นักเรียน คุณหัวหอม สวัสดีค่ะคุณหัวหอม พอดีในใบกฎแห่งนี้ เขาบอกว่าให้ตามหาคุณ แล้วคุณจะบอกความจริงเกี่ยวกับป่าแห่งนี้
อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน พอดีฉันน่ะเป็นหัวหอม จริงๆแล้วอะนะ ฉันก็เป็นมนุษย์มาก่อนเหมือนพวกคุณนี่แหละ แต่ว่ามีวันหนึ่งฉันก็มาพักค้างแรมที่นี่ แล้วฉันบังเอิญไปเจอยายแก่ที่กำลังถือผักผลไม้มาเต็มมือ ยายคนนั้นแกบอกให้ฉันช่วยถือของไปส่งแกที่บ้านหน่อย แต่ว่าตอนนั้นน่ะ ฉันไม่ได้ช่วยยายเขาไปหรอก เพราะว่าท่าทีของคุณยายดูน่ากลัวแปลกๆ และคุณยายนั้นก็มาตอนตี 2ฉันก็เลยเลือกปฏิเสธคุณยายไป
แล้วต่อจากนั้นเป็นยังไงเหรอคะ
ต่อจากนั้นน่ะเหรอ ยายแกก็มีท่าทีจากที่นอบน้อมใจดี เปลี่ยนไปเป็นชั่วร้าย และแกก็พูดกับฉันว่า
ในเมื่อแกไม่ช่วยฉันถือของ ฉันก็จะสาปแกให้เป็นหัวหอมตลอดชีวิต
ฉันก็เลยได้มาเป็นหัวหอม แล้วมาอยู่ในป่าเวทมนต์แห่งนี้น่ะทุกคน
เฮ้ย มันมีเรื่องแบบนี้จริงๆด้วยเหรอคะ แสดงว่าที่คณะหายตัวไป จะเป็นเพราะยายแก่คนนั้นหรือเปล่า
นั่นน่ะสิทุกคน ฉันก็กังวลใจอยู่เหมือนกันน่ะ แต่ ฉันคิดว่าคะน้ามีน้ำใจ คะน้าน่าจะช่วยคุณยายคนนั้นนะ
เออ แล้วถ้าเจอคุณยายคนนั้น แล้วเราช่วยเธอถือของเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อเหรอ
เรื่องนั้นฉันก็ไม่รู้หรอกนะ เพราะว่าฉันเลือกปฏิเสธยายแกไป
เออ เรามีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับป่านี้อีกไหมคะ พวกเราจะได้ระวังตัวไว้
อีกเรื่องหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกพวกเธอไว้ ในกฎข้อสุดท้ายเนี่ย เวลาตี 5ที่พวกเธอย้ายสัมภาระไปอยู่ในห้องแล้วอะนะ มันจะมีคนมาเคาะประตูแล้วเรียกชื่อพวกเธอ เสียงนั้นอาจจะเหมือนเพื่อนของพวกเธอก็เป็นได้ ฉันขอเตือนไว้เลยว่า พวกเธอห้ามเปิดเด็ดขาด อย่าไว้ใจคนข้างนอก แต่ถ้าพวกเธอเปิดอะนะ ฉันก็จะไม่รับประกันความปลอดภัยของพวกเธอ
ฮะ ยังไม่หมดอีกเหรอคะเนี่ย
ฉันก็ขอให้พวกเธอโชคดีแล้วกัน ตอนนี้ก็ใกล้เวลาตี 5แล้ว พวกเธอก็ต้องรีบไปเก็บสัมภาระของตัวเอง แล้วรีบย้ายไปในห้องนั้นเร็วที่สุดนะ
เออ งั้นขอบคุณมากนะจ๊ะคุณหัวหอม ไปกันจ้ะนักเรียนเราต้องรีบไปแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้คุณครูก็ให้นักเรียนรีบไปเก็บสัมภาระของตัวเอง แล้วก็เก็บเต็นท์ด้วยนะ เออ ครูฝากเก็บของให้คณะด้วยละกัน งั้นเดี๋ยวครูไปเก็บกระเป๋าของตัวเองแป๊บหนึ่งนะ
เอาล่ะทุกคน รีบแยกย้ายกันไปเก็บของเร็ว เดี๋ยวจะไม่ทันเอานะ
ครูว่าน่าจะเป็นห้องนี้นะนักเรียน
งั้นหนูวางกระเป๋าเลยนะคะ หนักมาก เคทุกคนวางกระเป๋าเร็ว
โอเคโอเค ของคณะนี่ก็หนักใช่ย่อยเลยนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวครูล็อกประตูแป๊บหนึ่งนะ งั้นถ้าใครง่วงก็นอนที่โซฟาไปก่อนนะ เดี๋ยวครูจะเฝ้าให้
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณครู งั้นเดี๋ยวหนูของีบก่อนเลยแล้วกัน
งั้นวาวาก็อยู่เป็นเพื่อนครูก็แล้วกัน เผื่อมีเหตุอันตรายจะได้ช่วยครูได้ ได้ค่ะคุณครู เดี๋ยวหนูอยู่เป็นเพื่อน อีกชั่วโมงเดียวก็จะเช้าแล้ว
มีใครอยู่ในห้องไหมคะ ครูแป้ง วาวา ลูกปัดกำไล
ครูแป้งคะ ได้ยินเหมือนที่หนูได้ยินไหมคะ ครูก็ได้ยินเหมือนกันจ้ะ เสียงเหมือนคณะเลย หนูก็ว่างั้นล่ะค่ะ เสียงเน่อๆเหมือนคณะเลย หรือว่าจะเป็นคณะจริงๆคะครู ลูกปัดกำไล ตื่นตื่นหา มีอะไรหรือเปล่า ก็เมื่อกี้ครูได้ยินเสียงเหมือนคณะมาเรียกเลย
ฮะ คณะเหรอคะครู จะมาเรียกตอนเวลาตี 5เนี่ยนะคะ
เออ หรือว่าคณะจะหาทางกลับได้แล้วคะ
มีใครอยู่ในห้องไหมคะ เปิดประตูให้คณะหน่อย เปิดประตูหน่อยค่ะครู หนูกลัว
เราควรเปิดดีไหมนักเรียน หนูว่าครูอย่าเปิดเลยดีกว่านะคะ เพราะในกฎเนี่ย เขาบอกว่าจะมีคนมาเคาะประตูแล้วเลียนแบบเสียงเพื่อนเราอะค่ะ
ใช่ค่ะ หนูเห็นด้วยกับวาวานะคะ ไม่ต้องเปิดหรอก
โอเคจ้ะ งั้นครูไม่เปิดละกัน
น้อย นี่พวกแกรู้ทันฉันงั้นเหรอ ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะมาหาใหม่ เฮ้ยทุกคน ตอนนี้เช้าแล้ว แสดงว่ากฎของเราก็จบลงแล้วสิ เรารอดแล้ว
เย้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  รอดแล้วเรา อย่าเพิ่งดีใจกันนะนักเรียน ตอนนี้คณะยังไม่กลับมาเลย
เออ ลืมคณะไปได้ยังไงเนี่ย หนูว่าตอนนี้ก็เช้าแล้ว เรารีบออกไปตามหาคณะดีกว่านะคะ คณะ
คณะ คณะ
คณะตื่น
ตื่นได้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นกันหรอคะทุกคน
ก็เธออยู่ดีๆก็หายตัวไป แล้วก็มานอนกองอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ พวกเราก็เป็นห่วงแทบแย่ จะออกไปตามหาก็ไม่ได้ แล้วเมื่อคืนเธอหายไปไหนกันเนี่ย ก็เมื่อคืนน่ะ ฉันได้ยินเสียงยายแก่คนนึงขอร้องให้ช่วยถือของ ฉันก็เลยไปช่วยแกถือ แล้วยายคนนั้น อยู่ดีๆแกก็มีท่าทางแปลกๆ น่ากลัวขึ้นมาทันทีเลยจากที่ดูใจดีอะทุกคน ตอนนั้นฉันแบบสติไม่อยู่กับตัว ฉันก็เลยรีบวิ่งหนีออกมา จากนั้นฉันก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปทางไหน ฉันก็เลยมาเผลอหลับอยู่ตรงใต้ต้นไม้ตรงนี้อ่ะ
โหคณะครูเป็นห่วงแทบแย่ ทีหลังถ้าได้ยินเสียงอะไรก็อย่าเดินตามไปสิ ในกฎเขาก็บอกไว้อยู่นะ
นั่นนะสิ งั้นครูคะ หนูว่าเรารีบไปเก็บของแล้วก็รีบกลับบ้านกันเถอะค่ะ
ใช่ค่ะคุณครูกลับบ้านกันเถอะค่ะ